สำคัญที่จะต้องช่วยกันปกป้องตรงนี้ด้วยแล้วเมื่อใครถูกจับกุมแล้วเนี่ยนะก็มีนักโทษการเมืองใหม่ๆที่จะต้องไปช่วยกันดูแล ก็มีคดีหนึ่งหนึ่งสองนี่เยอะมากนะคะก็พยายามตามข่าวอยู่นะคะแต่การให้การช่วยเหลืออะไรต่างๆก็ อย่างที่บอกมันค่อนข้างยากลำบากนะคะ คือมันคงจะ เป็นไปได้ยากแล้วที่เราจะหวังให้มีการขับเคลื่อนให้ หยุดยั้งนะคะการย้ายคุกหลักสี่นี้ไปนะคะคงจะยากจริงๆนะคะเพราะว่าการต่อสู้นี้นะคะพวกเราขยับกันไม่ได้นะคะถ้าไปเพียงไม่กี่คนนะคะก็ ก็จะถูก จับไปซะมากกว่าเพราะขณะนี้เนี่ยใครที่ไปเอ่อเลี้ยงไปทำอาหารไปดูแลพี่น้องที่หลักสี่ก็คงจะได้ทราบนะคะมีการรายงานเข้ามาว่าทหารก็ไปนะคะไปดู ไปพยายามจดช่องจดชื่อไปถ่ายลงถ่ายรูปอะไรนะคะพี่น้องเราก็อยู่ในภาวะที่สุ่มเสี่ยงกันทุกคนแต่ไม่มีใครถอยนะคะก็ก็ยังไปทำอาหารเอาอาหารไปให้พี่น้องไปให้กำลังใจกันนะคะก็เป็นการทำงานที่เรียกว่ายากลำบากอยู่ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจเถอะค่ะไม่เป็นไรถึงย้ายไปอยู่ที่เรือนจำอื่นอันนี้เราก็ต้องมองบวกเพราะว่าอำนาจเต็มอยู่ในมือเขาขณะนี้นะคะเขาก็ทำอยู่แล้วนะคะเออเราก็ต้องใช้องค์กร ด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยขับเคลื่อนร่วมกันไปนะคะคือให้การเรื่องของเอ่อ เรียกว่า สภาพนะคะการดูแลในเรือนจำเนี่ยนะคะอยู่ใน เรียกว่าอยู่ในสภาพที่ใน condition ที่ไม่เลวร้ายเกินไปนะคะเออจริงๆเนี่ยมันพูดตรงนี้เลยก็ก็ดีนะคะให้พี่น้องก็ช่วยกันดูแลก็คือทางองค์กรกาชาดสากลหรือ ไอ ซี อาร์ ซี เนี่ยนะคะเขาเข้าไปดูในเรือนจำเราบ่อยๆนะคะเราก็ควรจะไปติดต่อให้เขาเนี่ยเข้ามา ดูดูแลพี่น้องของเรานะคะอย่างต่อเนื่องด้วยว่าอยู่ได้รับอยู่ในสภาพของการจองจำเนี่ยนะคะ มันไม่อยู่ในขั้นของการทรมานนะคะคือคุกของเมืองไทยเราก็ทราบดีว่ามัน ยังไม่ได้มาตรฐานนะคะแต่ว่าถ้าเราเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ยนะคะ การ ก็การดูแลไอ้ภาพความเป็นอยู่อะไรต่างๆเนี่ยมันก็คงจะ ไม่เลวร้ายเกินไปนะคะขอให้ทุกคนอดทนแล้วกันนะคะเพราะว่าก็คงต้องต่อสู้กันไป แบบนี้แล้วนะคะมันก็ค่อนข้างลำบากที่เราจะหวังว่า มันจะต่อสู้ให้มีคุกการเมืองอยู่ต่อไปนะคะที่จริงที่จริงสภาพของที่เรือนจำหลักสี่นั้น ก็ยังไม่ได้ ครึ่งหนึ่งนะคะของโครงการที่เคยเสนอกันไว้ด้วยซ้ำไปนะคะจริงๆมันจะต้องมีสภาพที่เหมือนกับการ กักบริเวณ ดานะคะเพราะมันเป็นนักโทษการเมืองนะคะแต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้น นะก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะว่าขณะนี้พวกเราไม่ต่างจากนักโทษการเมืองนะคะแต่เราก็เชื่อว่ามันไม่เหมือนกันหรอกนะคะกับการที่ต้องไปอยู่หลังลูกกรง และแบบนั้นตลอดนะคะมันก็เจ็บปวดมากๆค่ะ
ครับผม ทีนี้ผมอยากจะถามอาจารย์ว่าแล้ววันนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าประเทศไทยเนี่ยมันจะเดินยังไงต่อไปแล้วมันจะไปจนถึงจุดจุดไหน เราถึงจะได้ประชาธิปไตยกันอย่างแท้จริง
อืม จะไปยังไงต่อไป ก็ <laughs> คือดูการใช้อำนาจของคณะโจรเนี่ยนะคะเขาก็คงไม่ยั้งมือนะเขาก็เต็มที่นะคะเต็มที่ ซึ่ง ถ้า แต่ที่ที่จริงนะพูดถึงว่าเต็มที่แต่ก็มีนิดนึงนะคะว่าขณะที่พยายามใช้อำนาจเต็มที่เนี่ย สถานการณ์ในปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีการสื่อสาร แบบปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะการปิดกั้นข้อมูลข่าวสารมันทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อคนเห็นความเป็นจริงเนี่ยนะคะอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทันเหตุการณ์เนี่ยมันก็ทำให้มีการท้วงติงถึงแม้ว่าเขาจะพยายามอย่างกรณีของการออกคำสั่ง เก้าสิบเจ็ดทับสองห้าห้าเจ็ด เนี่ยนะคะเราก็คงเห็นนะคะว่าถูกเอ่อท้วงติงนะคะจากทางต่างชาตินานาชาติเยอะมากนะคะหรือแม้ว่าการแข็งขืนของสื่อบางท่านนะคะในประเทศก็มีนะคะเอ่อหลายท่านเนี่ยก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน Facebook ใน Twitter เนี่ยก็ เออเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้มีการพวกเราก็ กลับมาสู่สังเวียนการต่อสู้กันอย่างเต็มที่นะการวิพากษ์วิจารณ์ก็เต็มที่นะไม่ไม่เห็นมีใครลดละนะเดี๋ยวนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่าเอ่อ ไอ้คณะโจรนี่นะคะก็ทำอะไรออกอาวุธอะไรนะคะก็แป๊กๆอยู่นะช่วงนี้นะถึงจะมี คำสั่งออกมาแต่ก็ไม่เห็นมีใคร ฟังสนใจอะไรสักเท่าไหร่นะคะก็คงมีแต่พวกสื่อหัวอ่อนเด็กดีทั้งหลายนะคะที่ก็เลยไม่ไม่เสนอข่าวอะไรก็ไปเสนอโค้ชเคน้องก้อยอะไรกันไปนะก็ว่ากันไปดราม่ากันไปวันๆนะคะก็ไม่เป็นไรนะแต่คนที่สนใจข่าวสารก็ ก็ดูเหมือนใช้ชีวิตปกติอยู่นะเพราะฉะนั้นในแง่หนึ่งเนี่ยเขาก็พยายามที่จะควบคุมให้มากที่สุดนะคะบังคับควบคุมให้เข้าให้ให้อยู่ใน กฎระเบียบที่เขาต้องการมากที่สุดนะคะแต่เขาก็ทำไม่ได้สำเร็จเสมอไปนะเขาก็ขยันออกกฎนะวันนี้เมื่อคืนมันวันนี้ก็รู้สึกจะออกไปได้ สามสี่ ฉบับเลยเนี่ยนะ <laughs> ก็ไม่รู้ออกตลอดเวลานะคะออกกฎหมายทุกวันนะ ทีนี้ถามว่าเขาก็จะคงจะพยายามที่จะกดขี่เรานะคะกดหัวคนที่ใครต่อต้านเนี่ยนะไว้ตลอดนะคะซึ่งมาตรการต่างๆนี้เขาจะต้องเขาการที่เขาทำนี้ได้เขาจะต้องมีการ ให้ประโยชน์กับพวกพ้องนะคะสูงที่จะไปร่วมกันกระทำการกับพวกเขาเนี่ยนะคะมันก็ก็จะเข้าไปอีรอกแบบเดิมนะคะสสมัยก่อนนี้นะคะที่มีการทุจริตคอร์รัปชันมากๆนะคะการแก้ปัญหาเศรษฐกิจนี้ไม่มีทางนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนระบบเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้มีความซับซ้อนสูงนะคะคุณจะไปใช้ระบบราชการมาบริหารประเทศมันเป็นไปไม่ได้นะคะมันจะต้องนำไปสู่นะคะปัญหาที่มากมายทั้งเรื่องของราคาพืชผลการเกษตรนะก็ตกต่ำก็อย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็การท่องเที่ยวนี่ก็จากที่กำลัง เรียกว่าก็มีปัญหามาตั้งแต่มีม็อบของกปปสมาแล้วเนี่ยนะคะก็มันก็ไม่ได้ฟื้นขึ้นมานะคะทั้งที่เรามีศักยภาพสูงมากในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ ก็ก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยจริงๆตอนนี้ยุโรปมันก็มีปัญหากับ การเดินทางเราก็เห็นแล้วนะคะกรณีของยูเครนนะคะน่าจะเป็นโอกาสของประเทศไทยนะคะแต่เมื่อมาเจอกับการรัฐประหารแบบนี้นะคะก็ยิ่งทำให้เราเสียโอกาสไปอีกนะคะเศรษฐกิจก็ ก็จะต้องประสบปัญหาพอสมควรนะคะค่าแรงขั้นต่ำก็จะเลิกนะคะใช่ไหมตอนนี้ก็คือเงินชราภาพนะคะก็มาตัดอีกนะคะเอ่อการกู้อะไรต่างๆแล้วก็ออกพันธบัตรใช่ไหมเอ่อล่าสุดนี้ออกพันธบัตรนี่แสดงว่ารัฐบาลถังแตกค่ะนะคะรัฐไทยถังแตกขณะนี้ สามหมื่น ล้านนะคะก็ออกออกพันธบัตรคือมากู้ประชาชนกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสภาพเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่น่าจะไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ตรงนี้เนี่ยจริงๆเราก็เป็นห่วงพี่น้องนะคะที่จะต้องเอ่อกัดฟันสู้กับสภาพเศรษฐกิจ นี้ในในประเทศไทยนะคะแต่ว่าขณะเดียวกันนั้นมันก็เป็น มัน learn it the hard way อ่ะก็คือ คือคนไทยที่ที่ดูดายนะคะไม่ลุกขึ้นมาต่อต้านการรัฐประหารครั้งนี้พร้อมใจกันเนี่ยนะคะอ่าก็แล้วไปยอมรับว่าเออการที่บ้านเมืองสงบนะคะมันจะดีนะคะเอาทหารเข้ามาเนี่ยทุกอย่างมันจะดีเนี่ยนะคะมัน learn it the hard way ว่าเนี่ยมัน จะต้องได้บทเรียนกันว่า มันไม่ใช่นะคะคือการบริหารประเทศขนาด ประชากรหกสิบกว่าล้านคนเนี่ยนะมันต้องการระบบกลไกอย่างไรบ้างนะคะและเราก็เราก็เป็นประเทศที่พัฒนาประชาธิปไตยมาระยะหนึ่งแล้วนะคะเพราะฉะนั้น คงจะต้องผ่านกับสภาวะที่ยากลำบากนะคะไป พอสมควรเลยนะคะจนกว่าที่คณะโจรนี้เขาจะยอมคืนอำนาจให้ประชาชนนะคะแต่ขณะเดียวกันฉันเชื่อว่าคนที่ ตื่นตัวขึ้นมาในรอบนี้เนี่ยนะคะ ก็เห็นแล้วว่าการแก้ไขเพียงเล็กน้อยนะคะ เรียกว่าการปฏิรูปเนี่ยนะคะมันไม่ใช่ หนทางออกของประเทศอย่างแน่นอนนะคะ ก็นึกถึงข้อเสนอของรัฐธรรมนูญของนิติราษฎร์นะคะที่มีการเสนอการเปลี่ยนแปลงนะคะทุกระบบนะคะทุกระบบนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของกองทัพนะคะแล้วก็ระบบศาลนะคะแล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์นะคะที่จะต้องมี เรียกว่ามีความชัดเจนนะคะว่าเป็นสถาบันกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญอย่างชัดเจนนะคะขณะนี้ก็มีการ พยายามจะชูนะคะประเด็น เรื่องว่า ประชาธิปไตยนะคะอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะซึ่งมีการชี้นำไปในทางที่ผิดๆนะคะเพราะว่าจริงๆประเทศไทยเป็นประเทศประชาธิปไตยต้องเป็นระบบที่สถาบันกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยมีความชัดเจนนะคะขณะนี้ก็มีความพยายามที่จะ ปนเปเรื่องของ อำนาจต่างๆนะจนสับสนไปหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเชื่อว่านะขณะนี้เนี่ยประชาชน ที่อยู่ในฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยนะคะรู้ปัญหาแล้วว่าสิ่งที่เราพยายามแก้ไข เพียงปฏิรูปเพียงเล็กน้อยนะคะในสถาบันทางการเมืองเนี่ยมันไม่เพียงพอกับการเปลี่ยนแปลงประเทศนะคะให้เป็นประชาธิปไตยนะคะเพราะฉะนั้น มันเป็นงานต่อสู้ที่ยาวนานแน่นอนนะคะ วิกฤตที่รุนแรงเนี่ยอาจจะคลี่คลายได้ใน ระยะ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะแต่หลังจากนั้นก็ยังมีภารกิจอีกมากมายนะคะที่ ฝ่ายประชาธิปไตยจะต้องร่วมกันอย่างแข็งขันนะคะแล้วก็จะต้องแข็งขันคือเรียกว่าต้องผนึกเหนียวแน่นจริงๆนะคะอย่ายอมนะคะอย่ายอมเอ่อการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยนะคะจะต้องไปให้ถึงที่เราจะสามารถยืนยันมั่นใจได้นะคะว่า อย่างนี้แหละคือประชาธิปไตยนะคะคือทุกสถาบันทางการเมืองนะคะที่มีอำนาจ อำนาจรัฐนะคะต้องถูกตรวจสอบได้นะคะต้องมี accountability นะคะต้องสามารถที่จะ มีการตรวจสอบถ่วงดุลนะคะอย่าง เป็นระบบเท่าเทียมกันทั้งหมดนะคะ เสรีภาพนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะเรื่องของการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะคงไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปอะไรแล้วนะคะเพราะว่าขณะนี้เนี่ยการเพิ่มอำนาจ ให้มีการ เรียกว่าการหมิ่น ที่เราเรียกว่าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพตอนนี้ไม่ใช่แค่นั้นนะคะเพราะว่าเขาได้ขยายนะทางคณะโจรคสชเนี่ยได้ขยาย พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นี้ไปกันใหญ่แล้วนะคะ เอ่อการพูดถึงสถาบันกษัตริย์เนี่ยก็ผิดหนึ่งหนึ่งสองด้วยนะคะเนี่ยนะคะก็คือไปกันใหญ่เลยนะคะตอนนี้การวิพากษ์วิจารณ์ทางวิชาการนี่จะเป็นไปไม่ได้เลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมันกำลังพยายามจะฟื้นอำนาจนะคะไปเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะคะแบบเอ่อโฟนี่ด้วยนะคะเพราะมันไม่มีจริงนะคะก็ ทั้งหมดเนี่ยโฟนี่หมดเลยนะคะก็คือเรียกว่าจอมปลอมลวงโลกหมดเลยเพราะฉะนั้น เอ่อการ การได้คืนมาอำนาจมานะคะถ้าจะมีการเลือกตั้งนะคะต่อให้นะคะมีการเลือกตั้งนะคะซึ่งมันคงไม่ง่ายแล้วล่ะนะคะที่จะมีการเลือกตั้งในรอบนี้ นะมันก็ยังไม่จบนะคะเพราะว่าเราจะต้อง ต้องต่อสู้ต่อไปให้เอ่อ ประเทศของเอ่อเรียกว่ารัฐธรรมนูญนะคะที่เป็น กฎกติกาของประเทศเนี่ยมันมีความชัดเจนว่าเราได้จัดสรรนะคะเอ่อเรื่องของกลไกทางอำนาจเนี่ยไว้อย่างเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะคะก็คือ เอ่อเสมอภาคเท่าเทียมนะคะเสรีภาพเสมอภาคเท่าเทียมต้องเกิดขึ้น
ครับครับ ทีนี้ผมอยากจะถามอาจารย์ก็คงจะเหลือคำถามอีกไม่มากน่าจะเป็นคำถาม อีกคำถามหนึ่งที่อยากจะถามอาจารย์วันนี้อยากถามว่าอาจารย์อยากจะบอกอะไรกับพี่น้องคนไทยครับ
ค่ะก็ ให้ก่อนอื่นก็คือให้กำลังใจนะคะทุกคนเพราะว่าเราก็เหมือน อยู่ในสภาพที่ถูกสลายกันแบบที่เราไม่คิดนะคะว่ามันจะมันจะง่ายอย่างนี้เลยเหรอนะคะเพราะว่าสิ่งที่เคยคิดไว้นั่นก็คือการต่อสู้ของพวกเรามันน่าจะ เข้มกว่านี้นะคะมันก็เลยทั้งที่ถูกเขากระทำกดขี่ด้วยแล้วก็ยังมารู้สึกเจ็บปวด นะคะกับความพ่ายแพ้อย่างที่ไม่น่าเชื่ออย่างนี้นะคะก็คิดว่าพวกเราเจ็บปวดกันมากๆนะคะ ก็ขอให้กำลังใจทุกคนว่าให้ให้ลุกขึ้นมาต่อสู้นะคะตอนนี้ไม่ต้อง คือคือจะบอกว่าไม่ต้องกลัวมันก็คงไม่ใช่เพราะว่าอำนาจเขาใช้จริงนะคะเขาก็ออกมาไล่ล่าพวกเราจริงนะคะมันมีรูปธรรมอย่างชัดเจนนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ก็หาช่องทางค่ะหาหนทางให้ได้นะคะตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มรวมกลุ่มอย่างที่ คุณโด่งอรรถชัยนะคะได้แนะนำว่ารวมกลุ่มกันกลุ่มละสิบคนนะคะแล้วก็เอาที่กลุ่มที่เราเห็นหน้าเห็นตารู้จักกันจริงๆนะคะไม่ใช่ไปเจอกันในไลน์แล้วก็ เอ่อเห็นคุยกันสนุกในไลน์แต่ว่าไม่เคยเจอตัวไม่รู้เป็นใครอะไรอย่างนี้นะคะแต่เอาเพื่อนเราจริงๆที่เคลื่อนไหวกันมานะคะกลุ่มไม่ต้องใหญ่นะคะทำกิจกรรมอะไรก็พยายามหาช่องทางดิฉันเสนอ เรื่องของการใช้ไลน์เนี่ยคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะเพราะว่า พี่น้องเข้าถึงระบบไลน์เนี่ยไม่ยาก